เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ riktor กันนะครับผม ถ้าจะข้ามช่วงสกิลลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นเซตสกิลหนึ่งและสกิลสองของแต่ละสีเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มจากสีส้มคือดาบพื้นดินนะ เมื่ออยู่สถานะดาบพื้นดินจะได้รับ buff การโจมตีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการเคาน์เตอร์ถูกศัตรูที่เป็นฮีโร่จะทำการฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่หายไปต่อหนึ่งฮีโร่สูงสุด สาม ตัว หรือก็คือถ้าเคาน์เตอร์โดน สาม ตัวใช่ไหมไอ้เลข ห้าร้อยสิบแปด เนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณ เอาละอันนี้คือคุณสมบัติของสกิลที่หนึ่งของดาบดินนะ เมื่อใช้สกิลโดนศัตรูจะทำการป้องกัน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับนะ สังเกตจากเลข damage ที่ขึ้นเมื่อเราถูกป้อมตีนะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราโดนป้อมตีจะได้ damage อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่เมื่อทำการท่าหนึ่งใส่ฮีโร่ศัตรู ป้อมจะตีเราอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เท่านั้น ต่อมาคือคุณสมบัติของดาบน้ำนะครับผม เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำจะสามารถวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลากวาดดาบใส่ศัตรูด้วยท่าหนึ่งจะกวาดได้ระยะที่ค่อนข้างไกลมาก และทำการ slow ศัตรูด้วย ส่วนสกิลเคาน์เตอร์ของดาบน้ำนั้นจะทำการ stun ศัตรูแล้วผลักออก คือถ้าใครนึกไม่ออกมันจะประมาณท่าหนึ่งของเคลสที่ผลักออกอะ ต่อมาคือดาบสีเขียวคือดาบที่อยู่ในพื้นที่พุ่มหญ้าจะทำการรีเลือดจาก patch เดิมรีเลือดหนึ่งวินาทีต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รีเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเมื่ออยู่ในดาบหญ้า ส่วนรูปแบบของสกิลหนึ่งจะเป็นการงัดศัตรูให้ลอยขึ้นและทำ damage ส่วนสกิลสองจะเป็นการกดเคาน์เตอร์ซึ่งจะแรงกว่าดาบอื่นๆเลยนะ แต่จะไม่มีคุณสมบัติที่เสริมขึ้นมา ส่วน ulti ของ riktor นะครับเป็นการสร้างสนามพลังขึ้นมาศัตรูที่อยู่ในวงจะได้รับความเสียหายทุก ศูนย์จุดห้า วินาทีเมื่อครบ ห้า ครั้งศัตรูจะได้รับ stack ระเบิด แล้วก็เกิดความเสียหายจริง ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ แล้วก็จะติดใบด้วย อันนี้คือ Passive Skill นะครับผม เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ต่างกันและทำการสลับดาบ จะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วขณะหนึ่ง และทุกการใช้สกิลครั้งที่หนึ่งของท่าหนึ่งนั้นจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต้องใช้ให้โดนศัตรูในฮิตแรกก่อนนะ ถึงจะทำการรีท่าหนึ่งให้ โดยจะมี cooldown ตรงนี้นะในการใช้ท่าหนึ่งครั้งที่สองได้ ถ้าใช้ดาบครั้งที่สองขณะที่ติด cooldown ของ passive นี้อยู่จะทำให้ท่าหนึ่งของเราติด cooldown ทันที ส่วนอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ เราสามารถเลี้ยงดาบน้ำเข้าไปในพื้นที่อื่นได้โดยการยืนสลับกันระหว่างสองพื้นที่ไปเรื่อยๆนะ อย่างตัวอย่างเช่น เรายืนสลับดาบดินกับดาบหญ้าไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่เปลี่ยนดาบให้เราสักที คือเราสามารถเลี้ยงดาบน้ำจากตรงกลางเอาไปเล่นตรงพุ่มข้างๆของป้อมกลางสองของเขาได้ ซึ่งถ้าเกิดใครช่ำๆแล้วเนี่ยจะสามารถทำได้เป็นปกติ ซึ่งผมก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะ อันนี้แค่เป็นเทคนิคเอามาบอกเฉยๆ ถ้าคนที่ช่ำแล้วมันจะสามารถพุ่งทะยานจากไอ้ตรงจุดที่อยู่เมื่อกี้ออกมาจนถึงป้อมกลางในได้เลย ทุกครั้งที่ใช้ skill หนึ่งไปแล้วเนี่ยจะได้รับ passive การตีครั้งต่อไปที่แรงขึ้นนะ จะเป็นการแทง skill ของ riktor สามารถ combo กับ flicker ได้นะ โดยการกดท่า ulti ตามด้วย skill หนึ่งหลังจากนั้นก็กด flicker ตามอย่างรวดเร็วเลยนะ การงัดของเราจะไปโผล่อีกที่หนึ่งแล้วเราก็จะสามารถระเบิด stack กับศัตรูได้ เพราะว่า mark สามารถติดบนหัวศัตรูได้ทัน โดยการ flicker ย่นระยะ ulti อันนี้คือเวอร์ชัน slow นะเผื่อใครดูไม่ทัน คือการกด ulti ก่อน แล้วกด skill หนึ่งตาม แล้วก็กด flicker ตามอย่างรวดเร็วเลยนะ อันนี้เสริมนะ skill หนึ่งของทุกท่าพยายามใช้ให้โดนช่วงปลายของ skill นะ จะโดนแรงที่สุด คือเป็นช่วงที่ตวัดดาบ ถ้าเกิดอยู่ช่วงกลางๆดาบเนี่ย damage จะเบามาก
Go unpunished.
ส่วน rune ใช้เจาะร้อยนะครับ ห้อย cri ก็ได้ ส่วนพลังแฝงเลือกได้สองสายนี้นะ
This will not go unpunished.
ครับถ้าเกิดอยากได้ลด cooldown จาก skill หนึ่ง skill สองก็เอา Devil ถ้าเกิดอยากได้แรงๆก็เอา Curse ไปนะครับผม
This will not go unpunished.
ส่วนไอเทม riktor ก็ประมาณนี้นะใครอยากได้แรงๆก็ Oni Arm นะครับผม ส่วนใครอยากได้อึดๆก็ใช้ Frost Cape แทนนะครับ เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ เกมนี้จะเป็นเกมเน้น speedrun นะครับ คือเดินเกมไวมากๆนั่นเอง เราทำอะไรบ้างไปดูกันดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับเป็นพิธีก่อนนะครับ เข้าไปงัดเลนกลางให้ก่อนนะครับผม ถึงแม้จะงัดไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นการขู่ให้ศัตรูขวัญเสียได้นิดหน่อย แล้วก็ค่อยเดินกลับมา ก็ตอนแรกว่าจะ flick งัดไปเลยนั่นแหละครับ แต่คิดว่ามันน่าจะเปลืองไปสักหน่อยนะ เพราะว่าไม่น่าจะฆ่าเขาได้นะครับ ในจังหวะนี้ แล้วก็ในเกมนี้นะครับ เราเจอในเลนเป็นมาล็อกนะครับ เราไม่ต้องยุ่งกับเขามากนะครับ ก็ทำแค่เคลียร์ creep ก็พอนะครับ แล้วก็ไปเดินที่เลนอื่นจะดีกว่า ก็เดินโลดไปข้างบนได้เลยนะครับ เพราะว่าในจังหวะนี้เราเคลียร์ได้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็มี mage มาช่วยเคลียร์ด้วย เราเดินลัดขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ ในจังหวะนี้ ประกอบกับผมชอบออกเฮอร์เมสเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เราสามารถเดินไปได้ไกลๆแน่นอน เลนไม่ต้องกลัวแตกนะครับ บางทีก็เทไปก่อนก็ได้ แล้วก็ไปทำในเลนอื่นๆนะ นั่นแหละครับ ช่วงก่อน ห้า นาทีป้อมจะอึดนะครับผม รวมถึงถ้าเกิด creep มันมาชนกันแล้วเนี่ย เราเสีย creep wave ไป แต่ว่าเราไป gank ตรงนู้นแล้วได้ kill อีกทีมหนึ่งมันจะจนกว่าเรานะครับ จริงๆช็อตนี้ก็เกือบรอดแล้วนะครับ เพราะว่าซิลเขาไม่สี่ แต่ว่า skill หนึ่งของเรา cooldown ค่อนข้างนานนะครับในช่วงต้นเกม ทำให้ช็อตนี้คือซิลมี buff red buff blue ไล่หวดเราจนตายเลยนะ ก็แลกๆกันไป สองต่อสอง นะครับในจังหวะนี้ แล้วก็ด้านล่างอ่ะมีเพื่อนเราไปรับ wave แทนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้เสียหายมากนะครับในจังหวะนี้ ก็เล่นเป็นแผนเจ้าสัวนะครับในเกมนี้ carry หนึ่งแล้วก็ตีมี่ บอกได้เลยว่าเกมไวแน่นอน ก็กลับมาเคลียร์ creep ของเลนตัวเองก่อนนะรอบหนึ่งแล้วก็ไปเดิน gank นะครับ เพราะว่าเราเทไปหนึ่ง wave แล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะจนนะครับ เราไปวิ่งเล่นได้บ่อยๆก็จริง แต่ก็หา wave ไว้บ้างก็ดีนะ ก็ดูลาย creep wave ใน map ของทีมตัวเองก็ได้นะครับ ว่า creep อีกฝั่งหนึ่งถึงตรงไหนแล้ว ในช็อตนี้เนี่ยมันจะมีอีก wave หนึ่งมาพอดีเราเลยรอเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์เสร็จแล้วเวลสี่พอดี ในจังหวะนี้เรามีอำนาจในการสังหารศัตรูที่สูงมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ulti riktor มันแรงมากๆนั่นเอง แล้วก็เราเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับ เราแว้นไปที่อื่นได้เลยนะ ก็ศัตรูถ้าไม่ไหวตัวทันนะครับ แล้วจังหวะที่เราเดินมาเราก็ไม่ได้ผ่าน creep ผ่านอะไรนะ เขาก็จะไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเป็นตัวบางๆเดินแบบเข้ามาในระยะที่เรางัดถึงอะคือตายชัวร์นะครับ เนี่ยแล้วทีมเป็นมาหลอกนะ ยิ่งเป็นตัวแท้งประจำเลนอ่ะเขาจะตามเราไม่ทันชัวร์ๆอยู่แล้ว เราเดินไม่ต้องสนใจเขาเลยนะ คืออย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่า ห้า นาทีทำอะไร คือถ้าเจอตัวแท้งคือช่างมัน เจอมอทอสก็ช่างมัน เคลียร์ creep แล้วก็ไปที่อื่น ไม่ต้องงัดมันนะครับ มันเปลืองดาบอ่ะ มันไม่ตายอยู่แล้วไอ้ตัวพวกนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เคลียร์เสร็จก็เดินมากลาง เคลียร์กลางเสร็จก็ลงไปที่เลนตัวเอง ถ้ามีประเด็น fight อยู่ด้านบนเราเดินตัดขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ ช่วงก่อน ห้า นาที creep ชนป้อมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ในช็อตนี้นะครับ เพื่อนลงมาจะ take wave creep นะครับ เราเลยเอาชีวิตศัตรูไปเป็นของแถมด้วยนะในช็อตนี้ เพราะว่าเขาแหลมออกมาค่อนข้างมากเลยนะ รวมไปถึง skill ของทีมเราค่อนข้างเป็นตัว burst damage ที่หนักสุดๆเลย เราสามารถเก็บ kill เขาไปอย่างง่ายดายนะครับในช็อตนี้ แต่ว่าข้างบนจะโดนหนักพอสมควรเลยนะ คืออันนี้เป็นข้อเสียของแผนเจ้าสัว carry นะครับ คือ carry ประจำเลนอ่ะควรจะเป็นตัว fighter นะครับ ถ้าเกิดเป็น carry อีกตัวเนี่ยบอกได้เลยนะครับ โดนย้ำเลนระเบิดแน่นอน เนี่ยนะครับด้วยความเป็น riktor นะครับ วิ่งเหนือล่องใต้มาได้เลยนะครับ ทั้งๆที่เลนประจำเราอยู่ด้านล่างนะครับ เราวิ่งมาเคลียร์ creep ด้านบนยังทันอยู่นะ ที่จะเดินกลับไป ก็เนี่ยแหละครับ เป็นความสามารถโดดเด่นมากๆเลยของ riktor มีอีกตัวในเกมที่สามารถทำได้เหมือนกันคือซูเปอร์แมน แต่เนื่องด้วย meta ปัจจุบันนะครับ ซี ซี ทุกตัวแม่งโคตรหนัก ใช้คำว่าแม่งโคตรหนักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก item หรือจากตัวละครก็ตาม ตัวอย่างเช่นเจออลิสไปก็เครื่องตกแล้วนะครับ ถ้าอลิสมีคาถา slow อีกแล้วตัวในทีมมีฟอสเคปมีเอจิสอีก โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนะครับซูเปอร์แมน ก็ในช็อตนี้จะเป็นช็อตสลับกันนะครับ คือเราไปเคลียร์ creep ก่อน แล้วก็กลับวนขึ้นไป fight ต่อนะครับ ในช็อตนี้ ก็ขนาดเราเดินมาที่หลังเรายังเข้าทัน fight ได้อยู่นะครับ ในช็อตนี้ ก็พยายาม ulti ให้โดนหลายตัวมากที่สุดนะครับ ulti โดนไม่โดนคือยังไง คือถ้าโดนเนี่ยก็คือจังหวะที่กดง้าง ulti ออกมา แล้วศัตรูอยู่ในวงเนี้ยพอดี มันจะติดสัญลักษณ์ Hunter บนหัวนะครับ แล้วมันจะทำให้ stack ระเบิดเมื่อโดน ห้า ครั้ง แล้วก็จะติดป้ายเป็น damage จริงค่อนข้างแรงมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดไอ ulti นั้นมันออกมาก่อนนะครับ มันก็จะทำความเสียหายให้ศัตรูเป็น damage จริงเฉยๆนะ แต่ว่ามันจะไม่มี stack บนหัวที่มันจะระเบิดได้นั่นเอง ก็ในช็อตนี้นะครับเราเลือด low แล้วนะครับเราก็กลับมาเคลียร์ creep กันก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้เพื่อน fight กันไปก่อนนะแล้วเราก็ไปรีเลือดแล้วกลับมา fight กันต่ออีกรอบนึง อ่าพอเข้ามาถึง late game แล้วนะครับตัวเราเอาเป็นหน้าที่โซนซะส่วนใหญ่นะเพราะว่า carry เป็น damage หลักจริงๆของทีมเรานะครับผม เรายืนทับหน้าแล้วกด ulti ศัตรูก็ไม่กล้าเข้ามาหาเราแล้วนะ แต่ว่าในช็อตนี้เขาเคลียร์ creep ได้ก่อนนะครับเราก็แยกมาเคลียร์ creep ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยกลับเข้าไปใน team fight กันต่อ แต่ว่าถ้าดูแล้วเพื่อนยังไหวกันอยู่เราก็ดันป้อมในป้อมที่เราสามารถเอาไปได้เหมือนกันนะ เหมือนในช็อตนี้นะครับเพื่อน fight ด้านบนแล้วมันดึงจำนวนคนไปด้านบนหมดเลยเพราะฉะนั้นป้อมล่างจะไม่มีคนป้องกันนะครับเราสามารถเอาป้อมไปได้ฟรีๆเลยมีโอกาสเอาป้อมไหนได้ก็เอาป้อมนั้นไปนะครับผม เอาไปให้ได้มากที่สุดนะ ก็เจาะบ้านจบกันไปเลยทีเดียวนะครับในระยะเวลาเพียงหกนาทีเจ็ดนาทีเท่านั้นเองอันนี้ก็ค่อนข้างเป็น speedrun นะครับเพราะว่าเพื่อนเดินเกมได้ค่อนข้างไวนะครับผม ก็สำหรับแผนนี้นะครับถ้าเกิดเอา riktor มามันจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราสามารถไปเติม fight ได้ทุก fight ได้ทัน ก็ถ้ามันหลุดนะครับก็เลือกเป็นตัวแรกๆเลยนะครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งถึงโกงเลยนะถึงแม้จะไม่ได้เล่น speedrun เกมไวก็ตามมันสามารถประคองเกมในเกมที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบได้รวมไปถึงสามารถทำเกมให้เกมมันไวขึ้นได้ด้วยสำหรับตัว riktor นะครับประคองเกมยังไงก็คือไปเติมในเลนที่เสียเปรียบได้อย่างรวดเร็วนั่นเองไปช่วยเพื่อนเรามีจำนวนคนมากกว่าใน fight เราก็ได้เปรียบครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นแนวแนวการเล่น riktor เดินเกมไวมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ